การเผาขยะ ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสังคมและระบบ สาเหตุของปัญหาสะดวกต้นทุนต่ำในพื้นที่ที่ไม่มีการจัดการปัญหารถขยะมีประสิทธิภาพน้อย ผลกระทบจากการเผาขยะ การเผาขยะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาว สารเคมีพิษที่ปล่อยออกมาระหว่างการเผาได้แก่ ไนโตรเจนออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สารเคมีอินทรีย์ระเหยง่าย และสารอินทรีย์โพลีไซคลิก แนวทางการแก้ปัญหา หนึ่ง กำหนดตามตำแหน่งจุดที่เกิดไฟไหม้ สอง ตัดสินใจว่าดับไฟเองได้หรือไม่ สาม พิจารณาว่าเกิดไฟแบบใด สี่ เพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงพื้นที่ ห้า ตรวจสอบการปลดปล่อยมลพิษ หก สื่อสารกับชุมชนแจ้งเตือน เจ็ด ดำเนินการตามแผนบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูบ่อขยะ แปด บันทึกเหตุการณ์สอบสวนและรายงาน อันตรายจากการเผาขยะ การเผาขยะหนึ่งกิโลกรัมทำให้เกิดฝุ่นขนาดเล็กที่มีอันตรายต่อสุขภาพ สิบเก้า มิลลิกรัมต่อวัน โดยสารพิษที่พบได้แก่ เบนซีนไดออกซิน ซึ่งสารทั้งสองนี้เป็นสารก่อมะเร็ง สารพิษไดออกซินเป็นสารพิษที่สูงอันตรายต่อชั้นบรรยากาศ โดยปกติในวัสดุไม่มีสารนี้อยู่ แต่จะเกิดขึ้นเมื่อถูกเผา มลพิษทางอากาศจากการเผาขยะ การเผาขยะในที่โล่งเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศหลักแหล่งหนึ่งที่ก่อให้เกิดสารมลพิษทางอากาศได้แก่ ก๊าซต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้ อาทิ คาร์บอนมอนอกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ สารอินทรีย์ระเหย รวมทั้งฝุ่นละออง ควัน เถ้าเขม่า ซึ่งล้วนแต่มีผลกระทบต่อสุข
ของมนุษย์ก่อ
ภาพอนามัยให้เกิดความ
เผาขยะมีความผิดอย่างไร โดยสาเหตุคือ ทำให้รำคาญ คือการกระทำใดใด อันเป็นเหตุให้เกิดกลิ่น แสง รังสี เสียง ความร้อน สิ่งมีพิษ ความสั่นสะเทือน ฝุ่นละออง เขม่าเถ้า หรือกรณีอื่นใด จนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พรบ.การ
จนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
สาธารณสุข พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
พรบ.
การสาธารณ